เป็นคลิปที่เราจะมารีวิวไอเทมตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมาจากความเสน่หาของเรา
ความเสน่หาของเรา
ล้วนๆก็เป็นไอเทมเกี่ยวกับเรื่องของความขาวอีกแล้วค่ะ เราเองอ่ะใช้เจ้าตัวนี้เยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดกว่า
Hi สวัสดีค่ะทุกทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในช่องหนูเล็กสเตชันนะคะ ช่องที่
ชอบในการรีวิวไอเทมเด็ดๆนะคะ หรือว่าสินค้าที่วัยรุ่นเนี่ยให้ความนิยมความสนใจกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะมาจากใน Facebook Instagram ใน TikTok หรือว่าจากในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ
สำหรับในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปที่เราจะมารีวิวไอเทมตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมาจากความเสน่หาของเรา
ความเสน่หาของเรา
ล้วนๆก็คือเราใช้เองแล้วเราก็เห็นผลนะคะก็อยากจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ให้หลายๆคนเนี่ยได้ชมกันนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ เราใช้เองควักตังค์ซื้อมาเองนะคะ แล้วก็เห็นผลก็เลยอยากจะมาแนะนำให้หลายๆคนเนี่ยไปลองตามตามกันดูนะคะ
ก่อนจะไปดูว่าไอเทมตัวนี้คืออะไร ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องช่องนี้นะคะ
ตัวไอเทมที่เราพูดถึงที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นไอเทมเกี่ยวกับเรื่องของความขาวอีกแล้วค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่าเออช่องเราเนี่ยรีวิวโลชั่นเกี่ยวกับผิวขาวไปหลายตัวเนาะ ตัวไหนกันแน่ที่มันขาวนะ
ซึ่งหลายๆตัวที่เราแชร์ประสบการณ์ไปเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เราใช้จริงๆ แต่สำหรับตัวนี้ที่เราจะเอามารีวิวเนี่ยเป็นตัวที่เราเองอ่ะใช้เจ้าตัวนี้เยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดกว่าเจ้าตัวอื่นๆนะคะ คือใช้มาก่อนตัวไอเทมอื่นๆที่เรามารีวิวในช่องของเรานะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเรารู้จักเจ้าตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ประมาณปีห้านะคะ ตอนที่เรายังเรียนอยู่ ซึ่งไปรู้จักเจ้าตัวนี้ตอนเราฝึกสอน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปก่อนที่เราจะใช้เจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนที่เราใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ผิวเราไม่ใช่คนที่ขาวเลย เป็นคนที่ผิวคล้ำจากแดด เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบทากันแดด แล้วก็ไม่ชอบทาครีมบำรุง ซึ่งพอเราอยู่ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่า
เออเราน่าจะต้องรู้จักการดูแลตัวเองแล้วล่ะ เราก็เลยหาโลชั่นหลายๆตัวนะคะ แล้วตัวนี้มันก็เข้าเก็บเราพอดีเลย
เราก็ได้ลองใช้เจ้าตัวนี้ฟริงนี่นะคะ เจ้าตัวนี้เลย MT Skincare ตัวนี้นะคะ
MT Skincare Smooth Body Lotion ปริมาณขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ มาในรูปแบบของขวดปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เขาก็จะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของผิวขาวใสนะคะ ตัวเนื้อโลชั่นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ เนื้อโลชั่นนะคะมีความอ่อนนุ่มไม่เหนียวเหนอะหนะบำรุงเข้าสู่ เซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ มอบผิวกระจ่างใสน่าสัมผัสอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมบอกลาผิวคล้ำเสียจากการโดนทำร้ายของแสงแดดและมลภาวะต่างๆนะคะ ลดการเกิดผิวแห้งกร้านนะคะ ขาดความยืดหยุ่นหรือผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ในตัว MT Skincare ตัวนี้นะคะ มีวิตามินซีช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว พร้อมทั้งกระตุ้นการบำรุงผิวกายของคุณช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่น และก็นุ่มเนียนนะคะ รวมทั้งยังมีวิตามิน บี สาม ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสปลอดภัยสูง เพราะไม่ได้เข้าไปยับยั้งกระบวนการผลิตเม็ดสีผิว จึงทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ และมีตัวสำคัญคือเป็นตัวเจ้ากลูตาไทโอนนะคะ ช่วยทำหน้าที่นะคะเป็นสาร antioxidant นะคะ ช่วยเสริมประสิทธิภาพของสารอื่นๆ ภายในเนื้อโลชั่น เช่น วิตามิน อี วิตามิน บี สาม ให้ผลลัพธ์การบำรุงผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการใช้คือใช้เจ้าตัวโลชั่นตัวนี้ให้ทั่วผิวกายทุกครั้งนะคะ ทุกวันนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังอาบน้ำ แนะนำนะคะให้ใช้ในช่วงที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ผิวเรายังหมาดๆอยู่นะคะ ตัวเนื้อครีมตัวเนื้อโลชั่นเขาจะซึมได้ดีมากเลยค่ะ
เราอะใช้ตัวนี้จนเราเห็นผล ก็คือเห็นผลชัดเจน ไม่ใช่เราเห็นจากตัวเราเองนะ คือเราอะได้ไปทำงานที่ที่ที่หนึ่งแล้ว พี่ที่ทำงานเขาก็เข้าใจว่าเราอะเป็นคนผิวขาวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งจริงๆอะไม่เลย เราใช้เจ้าโลชั่น เอ็ม ที ตัวนี้แหละค่ะ พอเราอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย เราก็ไปหยุดใช้เจ้า เอ็ม ที ตัวนี้สักพักหนึ่ง เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนสูตรใหม่อะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ต่อเลยสำหรับเจ้าโลชั่นตัวนี้นะคะ แล้วอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนสูตรกลับมาใช้สูตรเดิม ซึ่งเรามีความดีใจมาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสูตรเดิมอะเราใช้แล้วเราเห็นผล เราก็กลับมาใช้เจ้าตัวนี้ ซึ่งในช่วงที่เรากลับมาใช้เจ้าตัวนี้ก็จะย้อนไปประมาณ ประมาณต้นปีเราเริ่มใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ในคลิปแรกๆที่เราอัดลงในช่องเราอะตอนนั้นเรายังไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ แต่คลิปหลังๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผิวเราดูใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะช่วงนั้นเราได้แอบใช้เจ้าตัวนี้อยู่นะคะ ซึ่งมันอาจจะมาจากกล้องด้วยแหละ แต่อันนี้คือตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่มันคือโหมดปกตินะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้เทียบกับคลิปก่อนๆนะจะเห็นได้ว่าผิวเรามันจะมีความใสขึ้น แต่อาจจะไม่ได้แบบขาวเหมือนคนขาวทั่วไปนะคะ
ซึ่งที่เราตัดสินใจมาแชร์ตัวนี้ให้ เพราะว่าเราเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในสีผิวตัวเองตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออผิวเราดีขึ้นแล้วเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้หลายๆคนฟังเผื่อหลายๆคนเนี่ยจะเอาไปพิจารณาแล้วก็ไปลองใช้ดูนะคะ
ซึ่งในการรีวิวเนี่ยตามสเต็ปเดิมเลย คืออย่างที่หนึ่งคือในเรื่องของกลิ่น เจ้าตัวนี้กลิ่นของมันเป็นกลิ่นผู้หญิงเลยอะค่ะ เป็น
ผู้หญิงผู้หญิงเป็น
กลิ่นอ่อนๆ แต่ผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ใช้ไปตอนแรกๆเนี่ยพอเราใช้ทาตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนเที่ยงๆเนี่ยกลิ่นมันก็ยังไม่ได้หายไปนะคะ กลิ่นมันก็จะติดผิวติดทนนานใช้ได้เลย แต่กลิ่นมันก็จะอ่อนลงและจะให้กลิ่นแบบอ่อนๆ ดอกไม้ดอกไม้อะค่ะ ซึ่งในเรื่องของกลิ่นอะเราชอบมากนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้คือไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยนะคะ อย่างที่สองคือในเรื่องของเนื้อครีม เดี๋ยวเราบีบเนื้อครีมให้ดูนะคะ ตัวนี้เข้ามาในเนื้อครีมสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ โฟกัสไหมอ่า มาในแบบเนื้อครีมสีขาวแบบนี้จะดูแบบเข้มข้นมากนะคะ แต่พอเราใช้ทาลงไปบนผิวอ่ะ มันจะซึมได้ง่ายเนี่ยนะคะ ถูไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ แล้วก็มันจะให้ความรู้สึกว่าเออผิวเราดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ความรู้สึกพอทาเข้าไปครั้งแรก แต่มันไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวในระดับหนึ่งแบบเห็นทันตาเลยนะคะ ตัวนี้มันเป็นแบบตัวบำรุงเฉยๆนะ มันต้องใช้ระยะเวลาแบบประมาณนึงนะคะ มันถึงจะเห็นผล นะคะ ว่าเออผิวมันดูใสขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่สามคือในเรื่องของผลที่ได้นะคะ คือเห็นชัดเจนคือผิวเรามันจะดูมีความใสขึ้น มีความขาวขึ้นนะคะ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันอยู่แต่ละคนด้วยนะคะ ว่าเออใช้แล้วแต่ละคนเนี่ยใช้อาจจะใช้ขวดนึงแล้วเห็นผล อีกคนนึงอาจจะใช้สองขวดแล้วเห็นผล เหมือนตัวเราอ่ะเราใช้ขวดเล็กหนึ่งขวด แล้วก็ตอนนี้เราใช้ขวดใหญ่สองขวด เราเห็นผลตั้งแต่ขวดใหญ่หนึ่งขวดแรกนะคะ ซึ่งผลที่ได้อะผิวมันจะดูใสขึ้น แต่เจ้าตัวนี้มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าจะต้องใช้ร่วมกับครีมกันแดด เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสารบำรุงผิวแบบเข้มข้น ถ้าเราบำรุงแบบเข้มข้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องป้องกันแบบเต็มที่ด้วยนะคะ ถ้าเราป้องกันไม่ถึงอ่ะผิวมันก็จะคล้ำได้ง่ายนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ลองใช้ขวดเล็กดูก่อนก็ได้นะคะ ขวดเล็กเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ถ้าจะไม่ผิดอะสามร้อยห้าสิบบาท เพราะว่าเราอะใช้ขวดใหญ่จนเราลืมไปแล้วว่าขวดเล็กอะมันราคาที่แน่นอนเท่าไหร่นะคะ แต่เหมือนขวดใหญ่ มันจะมาในปริมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ราคานะคะ หนึ่งพัน บาท ราคาเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงพอสมควร แต่ผลที่ได้เนี่ยคือเห็นชัดเจนมากนะคะว่ามันดูขาวขึ้นจริง สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่ได้ยินเสียงเสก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 นั่นคือฝนตกแล้วนะคะ เราก็ขอรีวิวประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามดูช่องของเรานะคะ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆของช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ